สวัสดีครับ วันนี้น้องจีเนียสอยู่ที่อยุธยาร้านกุ้งนะครับ ไปดูกุ้งดูกุ้ง นี่นะคะมากินกับครอบครัวสามี <laughs>
มันจะมาก็ได้นะ
โอ้วันนี้เป็นหัวมันด้วยไหนกินให้โชว์หน่อยลูก กินไหม เอาสดไหมแล้วโชว์
สด
ยังไงนะลูก
อีกมาขนาด
อันนี้เป็นชุดที่สองแล้วจ้า หมดเรียบร้อยแล้วครับทุกคน อร่อยไหมครับ ยกนิ้วให้หน่อย
อร่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดท่าตะโกนะครับ หลวงพ่อรวย ผมจะหยอดเหรียญนะครับหยอดเลยครับ
ขอให้ได้28สาธุ
ครับ
ขอญาติโยมจงตั้งใจ
ไหว้ด้วย
อภิวาทนาสีริ
ไหว้ด้วย
จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
เชิญเสี่ยงเซียมซี
เลขอะไรลูก เลข8หยิบเลข8ออกมา เซียมซีใบเลข8เขาบอกว่า ใบเลข8ไซแมนได้สมคงชื่นชมเป็นที่สองเปรียบเหมือนต้นพฤษภามณฑาทอง รากแก้วต้องขาดอยู่ไม่ทนเวลานี้แล้งแม้นแบ่งรับจงเปลี่ยนกลับย้ายจึงมีผลถามหาของหายยากลำบากตนทำถึงคู่เคียงคู่ไม่สู้ดีแม้นทำเรื่องควรขิดขามไม่สำเร็จสู้ยากแบบนี้ถามหาลาภเล่าไซไม่สู้ดีอัญชลีตั้งใจใหม่เถิดเอ่ย ฉะนั้นเขาบอกว่าไม่ถูกหวย เอาไปไว้ที่เดิม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเก็บไปไว้ที่8
หนึ่งสองสาม ห้องหนึ่ง สอง
เคาะเลยลูก ตารางวาละ100 บาทจ้า
รอครับผม ครับจำโบสนะครับหลวงพ่อรวยจอดตรงเลยหนู เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยครับเหรียญนะครับ ได้เหรียญสองเหรียญนะครับจอดตรงนะครับ
ข้างในนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นศพหลวงพ่อรวยค่ะ ตอนนี้ก็มาเขียนชื่อลงบนแผ่นทองแล้วนะครับ
ได้ไหม
โอ้โหอันนี้จีเน่เขียนแผ่นทองเสร็จแล้วนะคะ เอาแผ่นทองใส่ในนั้นเลยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะเอาไปหล่อทำเป็นพระนะครับ เอาสีไหนดีครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดมหาธาตุแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเย็น อันนี้คือวัดมหาธาตุค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะคะฝนตกเล็กน้อย ซื้อตั๋วค่าเข้าแล้วนะครับ คนละ10 บาทเด็กฟรีเข้าไปเลยครับลูก ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ เสาสูงมาก
ว่าอย่างมหาธาตุ เป็นอาณาจักร
อันนี้เป็น วัดราชบูรณะนะคะ เสียค่าเข้าอีกคนละ10 บาทนะคะ เด็กฟรีค่ะ วัดราชบูรณะนะคะ รูปร่างจะคล้ายๆกับวัดเบญที่กรุงเทพเลยค่ะ เด็กงอแงขี้เกียจเดิน เดินไปเลยคนขี้เกียจ โอ้ยยิ่งใหญ่มากอลังการมากเลยค่ะ ต้องมาเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดข้างวัดนะคะ เอาหนึ่งอัน โอ้
ตรงนี้มีน้ำหวาน
เออ กัดให้ดูหน่อย รสชาติจะเป็นยังไงนะ
กัดเลย ตรงนี้เป็นไข่มันตรงนี้เป็นน้ำหวานอ่ะกัดตรงน้ำหวานเอาเลย
เป็นไง เล่าให้ฟังหน่อย
อะไร
อืม อืม อือหือ อืม อืม โคตรฉ่ำ มันจะแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึง เนาะ อือหือ อือหือฉ่ำไปเลย
อ้าว หัวจระเข้
จะเอาเรือกัน
โอเค